วันนี้มาปลูกผักก้านจองนะคะ ถอนใหม่ๆ สวยๆ ปลูกต้นหนึ่งมันแตกกอเยอะมากๆเลยนะผักก้านจอง ปลูกง่ายมากเลย เสียบลง เสียบลงดิน แค่นี้มันก็เกิดละ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย เดี๋ยวเขาก็จะแตกกอ ออกยอด แล้วเขาก็ขยายพันธุ์ ต้นหนึ่งสามารถแตกกอได้เยอะมากๆเลย ผักก้านจองนะคะ ถอนมาจากบ้าน ถอนมาจากบ้านก็เลยมาขยายอยู่นานะคะ สวยมากๆเลย ไม่ต้องปลูกอะไรมากมายค่ะ แค่ แค่ให้เขาอยู่แบบนี้เขาก็จะติดรากของเขาเอง เห็นไหมคะ อันนี้ต้นแก่แล้วออก ออกดอกแล้ว เดี๋ยวดอกเขาก็จะ ดอกเขาก็จะขยายพันธุ์จากดอกนะคะ ดอกแก่แล้วเขาก็จะขยายพันธุ์ของเขาเองค่ะ มีน้ำขลุกขลิกเขาชอบอยู่ในน้ำ ก็คือเขาชอบอยู่ในนานั่นแหละค่ะ นาที่น้ำ น้ำขังไม่เยอะ อันนี้ อันนี้เขาก็จะแตกยอดอ่อนจากดอกนี้นะคะ เดี๋ยวดอกเขาแก่แล้วเขาก็จะแตกยอดอ่อนค่ะ แตกเป็นต้นอ่อนออกมาตรงยอด ช้ำแล้ว